แต่ยัง แล้วก็กราสรัสนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่มาครับ นี่ก็แค่2-3 นาทีนี่แหละ แต่คลิปหน้าผมจะมาสร้างบ้านอีก จะเป็นปูน บ้านปูนนะครับ ครับ ใจเดี๋ยว ไม้ไม่พอเดี๋ยวไปหาไม้ใช้ก่อน ทำลายบ้านหมอดูเลย ตอนนี้มึงไม่โตสักทีวะ ไอ้ what the fuck เอ้ย เปิดไปเสทรี แค่ก็เก่า เจ็บตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นที่โอกา พระเจ้าจอร์จ โอ้ my god เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้เสร็จนะ คลิปนี้ก็ต้องพาไปด้วยนะอย่างดีนะ แล้วก็คลิปหน้าผมจะมาทำรั้วนะครับ ก็ บ๊ายบายแล้วกันครับ